ถูกและดี มีอยู่จริง วันนี้แจกพิกัดร้านอาหาร โชคชัย 4 ซอย 73 กับเซี๊ยะโภชนา ร้านนี้คิวแน่นถ้าจะกินต้องโทรจองก่อนนะครับล่วงหน้า 1 วัน กับเมนูแรกเลยอส่วน นุ่มๆนะครับ หอยตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เพียงแค่ 120 บาทเท่านั้น และถัดมากับกระเพาะปลาน้ำแดง กินได้ 3-4 คนแค่ 80 บาทเท่านั้นน่ะหรือจะเชื่อ และคนที่ชอบกุ้งห้ามพลาดนะครับกับกุ้งพริกเกลือ ให้กุ้งมานะ6-7 ตัวตัวใหญ่ๆไซส์แน่นๆทั้งนั้นเลยนะครับราคาเพียงแค่ 150 บาท และเมนูหาทานยากอย่างจับฉ่ายไหหลำกุ้งและปลาหมึกเน้นๆ 150 บาทเท่านั้นครับ และก็เมนูที่พลาดไม่ได้นะครับขาห่านอบหมี่ขาห่านเบิ่มเริ่มเลยนะครับ ไม่ต่ำกว่า 5 ขาเลยนะ เมนูนี้นะครับ 220 บาทเท่านั้นให้เขาเถอะคุ้มจริงๆ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข้าวผัดปู เนื้อปูก้อนนะครับ โปะหน้ามาเลยนะครับ เต็มๆ แน่นๆ กับราคานี้นะครับ 200 บาทเท่านั้น และถ้าใครอยากทานอย่าลืมติดต่อนะครับเซี๊ยะโภชนา คุ้มมากๆเลยครับ และก็อย่าลืมติดตาม PeterMild Channel ด้วยนะครับ